อ่ะ ป๊าบ อย่างมามืดตึ๊บมืดตื้อ อ่ะ พี่น้องจ๋า มาดิ ผ่อแล้ว มีเห็ดอะหยังเนี่ย
เห็ดแดงก่อ
เอาไว้หยังกิ๋น
ผัด
อ๋อ เห็ดแดงก่อ นี่ นี่พี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยว ยกประมาณนี้ นี่ โอ้โห น่ากินไหม อ๋อ โอ้โธ่ ไม่ใช่ธรรมดาเลย มีเห็ดสารปะสะเพศเลยเนอะ เห็ดไข่อะไรเนี่ย
เห็ดไข่ ไข่ห่าน
เห็ดไข่ห่าน เห็ดอะหยังเนี่ย เห็ดลม โอ้โห น้ำพริกเห็ดลม คิดถึง นี่ มีจี้กุ่งด้วย โอ้โห เหมาะขนาด โอ้โห อันนี้บะข่วงครับพี่น้องจ๋า ปะท้อ เอาไปหยังกิ๋นกับบ่ฮู้ ผ่อแล้ว โอ้โห แก๋งหน่อไม้ อ๋อ หน่อไม้หลวงนี่กะ อ๋อ เปิงแต๊ๆ อันนี้บัวลอยมั้งอ๋อ แหม ผ่อแล้วพี่น้องจ๋า อู้ ม่วนแต๊ๆ คนเฒ่าคนแก่ขายครัวนี่นะ โอ้ย มีแผวหนูด้วย มันเลิศ โอ้ย ม่วนแต๊ๆ ครับพี่น้องจ๋า ใครมาได้มาอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มาเถอะเนอะ หน้าบ้าน หน้าวัดอะหยังวะ วัดท่านาง มีแผวหอยพี่น้องจ๋า เลิศขนาดอะ แต่พอแม่ค้านอนสบายแท้ โอ้ เลิศ <laughs> อ่ะ เพราะว่าขายครัวหน่อยแล้ว เอาได้ ได้กะ ได้กะ อีเนาะ นี่ตามหั้นครับ อันสวัสดีครับแม่แจ๋ว นี่ ใครมาอุดหนุนนะครับ โอ้โห สาวน้อย <laughs> อ่ะ อีแม่ขายหยัง ปลากะ โอ้โห ปลาสลิดเนอะ ปลา ฮะ ปลากระ อะหยังอะ
ปลากระบี้
ปลากระบี้ว่ะ อ๋อ เอ้ย อันแหมแล้ว <laughs> โด มีแผวอะหยังก็เนี่ย อะหยังก็ อะหยังนั่นติดที่ปากอะ บะมื่น เออ แม่นละ เฮ้ย นึกบ่ออก โอ้ย บะอะไรก็มี โอ้ย เรียกบ่ถูก ตามนั้น ตามเลยเหรอ โอเค ตามนั้นนะครับ บ๊ายบาย <laughs> เออ คนเฒ่าขายครัวม่วนแต๊ๆ อ่ะ ตามนั้น อุ้ย อันนี้ก็เหมาะแต๊ๆ เนาะ นี่ รางวัลอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่นี่นะครับพี่น้องจ๋า เออ มาจองเหียกะนะ เอา มีทองด้วย จะไปหมั้นใครก็ได้หมดนะ จดเลข จดเลข <laughs> ตามนั้น จากผมวีเจเสือน้อย พาท่านแอ่วกาดนะจ๊ะแม่จ๋า บ๊ายบาย <laughs> จัดไป